สวัสดีครับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามีตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับเป็น จำนวน3รายนะครับโดยสถานการณ์หลักๆด้านสาธารณสุขนะครับจะขอเรียนเชิญท่านดร.สุยศคำชัยท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับประจำวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 นะครับวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ มีข่าวไม่สู้ดีนะครับเพราะว่าเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับจำนวน 3 รายด้วยกันนะครับหลังจากที่เราพบมา 1 ราย 2 0 รายมาโดยตลอดนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 3 รายนะครับก็จะมี 1 รายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ติดเชื้อที่เป็นติวเตอร์นะครับรหัส CM4204 นะครับในรายละเอียดก็เดี๋ยวกับผมจะได้เรียนให้ทราบในลำดับต่อไปนะครับ ส่วนยอดผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับขึ้นไปอยู่ที่ 4,126 ราย รักษาหายแล้ว 4,079 รายนะครับคิดเป็น99%ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง 21 รายนะครับแยกเป็นโรงพยาบาลของรัฐ 17 รายโรงพยาบาลเอกชน 4 ราย ถ้าแยกผู้ป่วยตามกลุ่มสีของอาการแล้วนะครับก็พบว่า เป็นกลุ่มสีเขียวนะครับ16 รายนะครับสีเหลือง 4 รายสีส้ม 1 รายนะครับไม่มีผู้ที่มีอาการหนักหรือว่าเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้เสียชีวิตก็วันนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับยอดผู้เสียชีวิตสะสมยังคงอยู่ที่ 26 รายเท่าเดิม ส่วนการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงและก็ผู้สัมผัสนะครับเมื่อวานนี้เราตรวจไปทั้งหมด 756 รายนะครับก็พบผู้มีผลบวก 3 รายคิดเป็นร้อยละ 0.4 ในด้านความเสี่ยงนะครับก็ยังถือว่าจังหวัดของเรายังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดที่เปิดแล้วก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระยะหลังนี้เราก็จะพบว่ามีผู้ติดเชื้อที่นำเข้ามาจากต่างจังหวัดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อที่นำเข้ามาเราก็จะพบว่ามีการแพร่กระจายเชื้อ ด้วยการสัมผัสในครอบครัวแล้วก็สัมผัสในสถานที่ทำงานนะครับ ในส่วนของการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับวันนี้ทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกไปตรวจในกลุ่มเสี่ยงที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับก็ทั้งครูแล้วก็ทั้งนักศึกษานะครับในแผนกช่างกลทั้งหมด 97 รายด้วยกันนะครับผลก็จะออกในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม CDCU ของดอยเต่านะครับก็ออกตรวจคัดกรองที่ บ้านโป่งทุ่งนะครับตำบลดอยอำเภอดอยเต่านะครับอีก 22 รายด้วยกันนะครับก็ผลก็จะออกวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนคลัสเตอร์ต่างๆนะครับยังคงเหลือคลัสเตอร์ที่เฝ้าระวังอยู่ 3 คลัสเตอร์นะครับก็เป็นคลัสเตอร์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่มาเป็นเวลา 10 กว่าวันแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ประกาศพบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นอีก1คลัสเตอร์นะครับก็จะเป็นคลัสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกวดวิชา Learn Si'r นะครับ ตามที่พบผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะครับวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการแพร่ขยายออกไปอีกนะครับเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์กับคลัสเตอร์ของจังหวัดแพร่นะครับในวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อที่จังหวัดแพร่5รายนะครับ พบที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มของจังหวัดเชียงใหม่2รายนะครับซึ่งรายที่ CM4206 นี่ก็ รายงานไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้พบเพิ่มอีก1รายก็เป็น CM4209 นะครับรวม ส่วนนักเรียนนะครับที่เข้าเรียนกับติวเตอร์ท่านนี้นะครับทั้งหมด7รายก็ผลในเบื้องต้นออกมาว่าเป็นลบนะครับแต่อย่างไรก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับสำหรับไทม์ไลน์ ล่าสุดนะครับของรหัส CM4206 ที่รายงานไปวันก่อนนี้นะครับก็พบว่ามีประวัติไทม์ไลน์เพิ่มขึ้นนะครับก็มีการไปรับประทานอาหารร่วมกับ CM4204 จำนวนหลายที่ด้วยกันนะครับหลายแห่งด้วยกันหลายร้านนะครับแล้วก็ สำหรับผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนะครับก็จะเป็น ของคลัสเตอร์นี้นะครับก็คือรหัส CM4209 ก็เป็นพี่ชายของ CM4206 นะครับเป็นนักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้าน ฮานาวะนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็เริ่มมีอาการเมื่อวันที่ 10 นะครับโดยมีอาการไข้ไอเจ็บคอแล้วก็ในวันนั้นก็มีการร่วมรับประทานอาหารกับ CM4204 แล้วก็ 4206 นะครับก็ไปตรวจโรคคออักเสบที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งด้วยนะครับวันที่ 12 ก็ไปเที่ยวที่วัดน้ำตกแม่กลางนะครับวันที่ 13 ก็อยู่บ้านร่วมกับน้องชายนะครับที่เป็นรหัส CM4206 นะครับส่วนวันที่ 14 ถึง 16 ก็ได้ไปเรียนนะครับตามปกติแล้วก็เมื่อทราบว่าน้องชายติดเชื้อก็จึงเข้ารับการตรวจนะครับเมื่อวันที่ 18 นะครับขณะนี้ก็ เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ รายที่ 2 ของวันนี้นะครับเป็นรหัส CM4207 นะครับเป็นผู้ติดเชื้อเพศชายอายุ 45 ปีนะครับก็ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสันทรายนะครับอาชีพเป็นช่างซ่อมรถนะครับเข้าตรวจหาเชื้อด้วยจะเข้ารับการผ่าตัดนะครับที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็ยังหาสาเหตุหรือว่าแหล่งสัมผัสโรคยังไม่ได้นะครับให้การว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับไม่ได้ไปที่ไหนนะครับอยู่บ้านไปเพียงตลาดหรือว่าไปซื้อของที่เซเว่นนะครับก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับหลังจากนั้นก็มีการซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านนะครับ ก็เข้ารับการตรวจเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนผลก็พบเชื้อนะครับขณะนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ รายสุดท้ายนะครับเป็นผู้ติดเชื้อเพศหญิงนะครับรหัส CM4208 นะครับอายุ 38 ปีก็เป็นคนอำเภอสันทรายเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับรายนี้เป็นผู้ที่เดินทาง อาชีพเป็นสถาปนิกนะครับเดินทางไปทำงานนะครับเมื่อวันที่ 2 ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ เป็น ทำงานส่งลูกค้านะครับเป็นโมเดลของบ้านนะครับแล้วก็เดินทางไปสยามพารากอนนะครับพักอยู่ที่โรงแรมนะครับแล้วก็วันที่ 6 มิถุนาได้เดินทางกลับเชียงใหม่ แล้ววันที่ 7 เริ่มมีอาการนะครับไอเล็กน้อยหนาวสั่นแล้วก็กักตัวที่บ้านนะครับรายนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเดินทางเข้ามาก็ไม่ได้สแกน CM ชนะนะครับโดยวันที่ 18 ก็ได้รับคำแนะนำจากญาตินะครับให้ไปตรวจหาเชื้อเนื่องจากว่า เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผลก็ตรวจพบเชื้อนะครับขณะนี้ก็ติดตามตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า มีเคสที่นำเข้ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ได้สแกน CM ชนะนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่มีการกักตัวนะครับเพราะนั้นกลุ่มที่เป็นผู้เสี่ยงสูงนะครับที่เป็นผู้สัมผัสเนี่ยก็จำนวนไม่เยอะนะครับเพราะนั้นขอฝากย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่าผู้ติดเชื้อนะครับที่สำคัญคือท่านต้องไม่ปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยงต่างๆกับทีมสอบสวนโรคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านปกปิดนะครับทางทีมสอบสวนก็จะไม่สามารถที่จะตามหาต้นตอนะครับของความเสี่ยงได้เราก็หาแหล่งรังโรคนะครับแล้วก็ลงไปควบคุมได้ไม่ทันเวลาก็อาจจะทำให้เกิดการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆได้นะครับเพราะฉะนั้นขอฝากด้วยนะครับว่า ถ้าท่านปกปิดข้อมูลนะครับก็จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 นะครับ ส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับท่านจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของการสแกน CM ชนะ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน รวมทั้งการกักตัวนะครับให้ครบ 14 วันนะครับ เพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดไปสู่ผู้ที่ท่านไปสัมผัสมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามนะครับ รวมถึงผู้ที่ให้ที่พักอาศัยนะครับ ไม่ได้มีการเตือนหรือว่าแจ้งให้ผู้ที่เข้าพักสแกน CM ชนะนะครับ ก็จะถือเป็นความผิดตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะนั้นก็ ขอฝากเตือนด้วยนะครับ ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าขณะนี้เพื่อความปลอดภัยของจังหวัดเชียงใหม่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จะดำเนินคดีอย่างจริงจังสำหรับผู้ที่ปกปิดข้อมูลนะครับ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งคณะกรรมการในการที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาถึงเรื่อง วัคซีนกันบ้างนะครับ ในส่วนของวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 นะครับ ในวันนี้ประชากรของเชียงใหม่นะครับ ถ้าเราจะไปต่อได้แล้วปลอดภัยนะครับ ประชากรของเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับ 1.2 ล้านคน จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ โดยณขณะนี้นะครับมีผู้ที่ประสงค์นะครับ จองคิวเข้ามาฉีดวัคซีนแล้วทั้งในส่วนของจองจากหมอพร้อมที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็จองผ่าน เว็บเบสกำแพงเวียง แล้วก็จองมาเป็นหน่วยงานนะครับ เป็นหน่วยงานเป็นองค์กรเนี่ยรวมแล้วนะครับ 840,000 รายนะครับ ก็คิดเป็นร้อยละ 67 ของ 1,200,000 รายนะครับ เพราะนั้นยังคงขาดอีก 392,341 คนนะครับ เราถึงจะรวมกันเป็นกำแพงเวียงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคให้กับคนเชียงใหม่ได้นะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับจำนวน 110,000 คนนะครับ ก็อันนี้พร้อมที่จะเป็นกำแพงเวียงให้กับคนเชียงใหม่แล้วนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ จะต้อง ได้รับการฉีดทั้งหมด 1,200,000 คนนะครับ ลงทะเบียนฉีดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีข่าวดีที่จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็วัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ก็ได้รับการจัดสรรจากส่วนกลาง มาถึงโรงพยาบาลนครพิงค์แล้วนะครับจำนวน 9,000 โดสด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับ ผู้ที่จองคิวฉีดนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 เป็นต้นมานะครับ ท่านก็จะได้รับการ นัดหมายจากทางโรงพยาบาลที่ท่านจองคิวไว้นะครับ โดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปนะครับ ทางโรงพยาบาลก็จะโทรนัดหมายท่านเข้าไปรับการฉีดได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 เป็นต้นไปนะครับ โดย คิวของผู้ที่จองฉีดนะครับในวันที่ 14 มิถุนาและก็วันจันทร์ที่ 21 มิถุนาก็จะเข้าไปฉีดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 21 ส่วนผู้ที่จองคิวฉีดไว้วันที่ 15 มิถุนาและก็ 22 มิถุนาก็จะได้รับการฉีดในวันอังคารที่ 22 มิถุนาตามเรียงตามลำดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่กำลังรอฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับดังนั้นขอฝากไว้สุดท้ายเลยนะครับว่ามาร่วมกันเป็นดินกี่ 1,200,000 ก้อนนะครับสร้างกำแพงเวียงเจียงใหม่ให้แข็งแกร่งต้านโรคโควิด -19 ให้คนเจียงใหม่กันนะครับแล้วเราก็จะเดินหน้าต่อไป ด้วยกันนะครับขอบคุณครับสำหรับสถานการณ์วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอเชิญท่านปลัดต่อเลยครับ
ครับ วันนี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีคำสั่งที่ 65/2564 นะครับเรื่องปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวนะครับสืบเนื่องจากในวันนี้นะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รายงานต่อที่ประชุมนะครับว่ามีบุคลากรด้านการศึกษานะครับที่เป็นติวเตอร์รายหนึ่งนะครับแล้วก็ได้นำ ไปสู่นะครับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในสถานศึกษาบางแห่งนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลระยะยาวอีกช่วงหนึ่งนะครับดังนั้นในวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ จึงมีมตินะครับในการประชุมนะครับครั้งที่ 93/214 นะครับจึงออกคำสั่งดังนี้นะครับข้อ1นะครับ ให้ผู้บริหารวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยและโรงเรียนสารศาสตร์นะครับดำเนินการดังนี้ครับ 1.1 นะครับให้กลุ่มนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูงทุกคนเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หากผลตรวจเป็นลบให้กักตนเองนะครับ home quarantine เป็นเวลา 14 วันและกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันครับ 1.2 นะครับให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับแก่กลุ่มนักเรียนตามข้อ 1.1 นะครับ 1.3 ให้ทำความสะอาดห้องเรียนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นเวลาอย่างน้อย 3 วันครับ 1.4 ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับและทีมสอบสวนอย่างเคร่งครัด ข้อ 2 นะครับ ปิดร้านฮานาวะนะครับตั้งอยู่เลขที่ 158/3 ถนนทิพเนตรตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา 14 วันนะครับ 2.1 นะครับให้เจ้าของสถานที่ผู้ประกอบการ ทำความสะอาดนะครับ ร้านนะครับด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นเวลาอย่างน้อย 3 วันนะครับ 2.2 ให้พนักงานของร้านทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หากผลตรวจเป็นลบให้กักตนเองนะครับ home quarantine เป็นเวลา 14 วันและกลุ่มเสี่ยงต่ำให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน 2.3 นะครับให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้า พนักงานควบคุมโรคนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ให้เจ้าพนักงานนะครับ ตรวจสอบการปฏิบัตินะครับการดำเนินการดังกล่าวนะครับหากพบว่านะครับมีผู้ฝ่าฝืนนะครับก็ให้ดำเนินการตาม พระราชบัญญัตินะครับโรคติดต่อพ.ศ. 2558 นะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน นะครับถึงวันที่2นะครับกรกฎาคม2564นะครับก็ขอนำเรียนว่านะครับ ในวันจันทร์นี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จะได้มีการประชุมหารือกันเกี่ยวกับ มาตรการผ่อนคลายต่างๆนะครับตามที่ทางศบคได้มีการกลับพื้นที่สถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นสีเหลืองนะครับโดยในวันจันทร์เนี่ยจะมีการประชุมในรายแล้วก็จะหารือกันรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็จะได้มีการประกาศให้พี่น้องได้รับทราบทั่วกันครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 นะครับพบกันอีกครั้งวันจันทร์นี้นะครับสวัสดีครับ